สวัสดีครับม่อนดอยฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาการแม่หมูเหมยซานใกล้จะคลอดนะครับ จะมีอาการแบบนี้นะครับ คือจะนำ ฟางนะครับ มาทำที่คลอดเองนะครับ เป็น สัญชาตญาณของหมูเหมยซานนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำเองนะครับ เพียงแค่เรานำฟางมากองไว้นะครับ เดี๋ยวแม่หมู ก็จะ ทำเองนะครับทำที่คลอดเอง นี่คืออาการนะครับ เพราะตัวนี้ท้องโตเต็มที่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างก็จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ เพราะว่า แม่หมูเหมยซานนี้จะมีอาการเจ็บท้องนะครับ
เพราะตัวนี้อาจจะเป็นตัวขาวนะตัว
ตอนนี้
ฟองมันอ่ะ
แม่หมูเหมยซานทำที่คลอดเองนะครับ
ขาวแล้วโล่ง อะไร
นะครับ หลังจากทำ ที่คลอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมานอนแบบนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ